สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาดูเกี่ยวกับช่วงล่างกันนะครับสำหรับคันนี้ก็เป็น BENZ S นะครับห้าร้อยนะครับ ก็มีไฟ brake pad wear โชว์นะครับก็คือไฟเบรกนั่นเองนะครับ นี่ครับทุกคนไฟโชว์แบบนี้นะครับ อันตรายไหมไม่อันตรายครับครับนี่ครับหน้าตา S Class S ห้าร้อยนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็น S ห้าร้อย อี นะครับ ไฟโชว์นะครับทุกคน เช็ค brake pad wear นะครับนี่ครับปลดล็อกเบรกมือไฟฟ้านะครับ ทำยังไงแรกๆกดโทรออกแล้วก็กดโอเค มาแล้วนะครับแล้วเราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนลงมาที่ brake pad นะครับแล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือนะครับ อ่าเบรกมือแล้วก็โอเค นะครับ นี่ครับแล้วก็กดโอเคอีกทีนะครับ นะครับหลังจากที่เราปรับแล้วเขาก็จะมากระพริบแบบนี้นะครับก็คือ เขาปลดล็อกให้เราแล้วนะครับ นะครับทุกคนเขาก็จะหมุนหมุนล้อได้นะครับ อ่าเพราะว่าเบรกมือไฟฟ้าเขาปลดล็อกให้เราแล้วนะครับ อ่าทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นี่ครับ เขาปลดล็อกให้เราแล้วนะครับ นี่ครับทุกคนเซ็นเซอร์ที่เขาโดนนะครับเขาก็เลยโชว์เห็นไหมครับ เห็นไหมเหลืองๆนะครับเขาลงกาวแล้วนะครับเขาสีนะครับเซ็นเซอร์ใหม่นะครับ จาระบีผ้าเบรก ผ้าเบรกใหม่นะครับ นี่ครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ คลายออกได้เลยนะครับ นี่ครับ ตั้งปอนที่ ร้อยยี่สิบนะทุกคน ที่เราเปลี่ยนผ้าเบรกเสร็จแล้วนะทุกคนแล้วก็เข้ามาในรถนะครับ ก็มาเปิดสวิตช์กุญแจอีกทีนะครับอ่าแล้วก็กดโอเคนะครับเขาก็จะหายไป อันนี้ถือว่าใช้ได้ปกตินะครับอ่าเราเปิดสวิตช์กุญแจสตาร์ทเครื่องครับอ่าดับเครื่องดึงกุญแจออกเขาจะโชว์ไหมนี่เรียบร้อยดึงกุญแจออกนะครับเขาก็จะโชว์นะครับทุกคนโอเคนะครับ ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ